สวัสดีครับ วันนี้พบเกม 7 บาปกับผมครับ Mr.K ก็ขอเรียกว่าเกม 7 บาปก็พอนะ เพราะชื่อเต็มมันโคตรยาว อะไรวะ Seven Daily แกงครอสอะไรสักอย่างเงี้ยค่อนข้างจะโคตรยาวครับขอเรียกว่า 7 บาปนะครับ ก็วันนี้ครับมาเล่นเกมของ 7 บาปจริงๆคือเกมเนี้ยผมเล่นตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดนะ คือผมมีคลิปนะถ้าหากคุณไปหาดูในช่องครับผมเคยทำมาก่อนนะเกมเนี้ย ตอนนั้นทำสมัย3 ปีก่อนนะยังเป็นน้องอยู่เลยอะ <laughs> การพูดการจายังแบบว่าโคตรจะหน่อมแนมอยู่นะครับ ก็เป็นสมัยที่ทำเกมนี้เปิดใหม่ๆเนาะแล้วก็หายไปเลย วันนี้ครับมากับเกมของ 7 บาปอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมาด้วยกับ ID ดองเพชรครับ ID ดองเพชรนะครับมีเพชรอยู่ที่ 876 เม็ดนะ วันนี้อยากเปิดกาชา เพราะเกมของ 7 บาปตอนนี้ มันมีการร่วมมือครับกับอนิเมะเรื่อง Overlord ครับ ซึ่ง Overlord เนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบแบบโคตรเลยนะครับ ติดตามทุกซีซั่นนะครับ แล้วก็มีการไปอ่านนิยายเพิ่มด้วยนะ ค่อนข้างแต่ชอบมากๆนะครับ Overlord เนี่ย ก็วันนี้ 7 บาปร่วมมือกับ Overlord นะครับ แล้วก็มีตัวละครมา 4 ตัวนะ ก็จะเป็นทัดไอครับ แล้วก็จะเป็น อันเบโดครับ เชนเทียครับ แล้วก็โคคิวทัสนะครับ ก็ 4 ตัวใหม่จาก Overlord เข้ามาในเกมของ 7 บาปเนาะก็เลยต้องเปิดกาชากันหน่อย ต้องเปิดกาชาถ้าหากจะเอาแบบการันตีก็คือต้อง 600 เพชรใช่ไหม อันนี้คือการันตีเลย คือผมไม่เคยเปิดถึงการันตีนะเกมเนี้ย เปิดแค่ไม่กี่รอบก็ออกมาแล้ว <laughs> ก็คิดเนี่ยว่าเกมนี้ผมค่อนข้างจะดวงดีสักนิดนึงนะ มาเปิดกาชากัน แต่ก่อนเปิดกาชาครับผมขอขายของก่อนนะครับ ก็ถ้าหานะครับใครที่ต้องการจะหา ID ดองเพชรนะของเกม 7 บาปนี้ด้วย หรือเกมของ One Piece Treasure Cruise One Piece Bounty Rush หรือเกมอื่นๆอีกมากมายนะ แนะนำร้านของคุณธเนศนะครับ ก็สามารถทักกันไปขอซื้อ ID กันได้นะ ซึ่งลิงก์ของ Facebook ของคุณธเนศนั้นอยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถทักกันไปได้ ID ดองเพชรราคาถูกๆครับ ซึ่งมีหลายเกมมากๆเลยนะ มาครับ ครั้งแรกครับเมื่อกี้คือกดผิดกดไปโดนเปิดกาชาเฉยๆเลย ยังไม่ได้พูดไม่กล่าวเลย โอ้โหครั้งแรกน่าจะเกลือแหละ ออกมาทรงเนี้ย ก็จะพูดเกริ่นนำก่อน มือไปโดนกดเปิดซะงั้น <laughs> มาครั้งแรกครับ มันคือตั๋วนะ น่าจะเกลือเนี่ย คือ โดนตบกระเด็นอย่างเงี้ย รุ้งไหม โอเค skip นะ โอเคช่างมัน คิดซะว่าไม่เคยเปิดแล้วกันนะ เพราะมือไปโดนครับ มือไปโดนเปิดมาของจริงเสียเพชรและปกตินี่คือตั๋วฟรีนะครับของฟรีไม่เคยมีของดีหรอกผมเชื่ออย่างนั้นนะ มา ท่านไอ Overlord ทั้งหลายครับมาเลยมา ตัวใหม่รุ่งจงมา ไอซูอุโกน รุ่งมา วิ่งไหม ไม่วิ่ง อย่าตบกระเด็นนะอย่าตบกระเด็นก็พอ รับได้ อันนี้ก็เสี่ยงนะรู้สึกว่ายังไม่มาหรอกถ้าถาจะมาเนี่ยไอ้เจ้าปีศาจเนี่ยมันต้องตาแบบ วิ่งขึ้นมาตอนแรก รุ่งไหม ทองจ๋าเลยครับ ตีกลับตีกลับตีกลับ โดน damage ไปก็เกลือ นั่นไง ผมชอบการเปิดกระจกเกมนี้นะมันคือมันได้ลุ้นมันได้ลุ้นหลายฉาก ค่อนข้างจะดูตื่นเต้นอยู่นะ มีทั้งการแบบว่าดีดพลังกลับไปมีทั้ง มีเพื่อนมาช่วยอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มีการแปลงร่างอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่การเปิดกาชาเนี่ยมีหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับทำให้เราได้ลุ้นดีนะ ครั้งที่3อันนี้ skip แล้วกันนะผมรู้สึกมันเงียบเหลือเกินนั่นไง3ครั้งไปแล้วครับครั้งที่4รุ่งมารุ่งมาเกิดนะมารุ่งมา SSR รุ่งมาปีศาจวิ่งอ่ะอันนี้อาจจะมานะตาวิ่งอย่างเงี้ย นี่ครับโอ้โหกระเด็น โดนตบกระเด็นเลยครับ รุ่งมา จะมาไหมเนี่ยไม่น่าละ รุ่ง ทองอลามเลยครับ โอ้โห ดีกันไป เรียบร้อยเละ โอ้ออกยากเนาะ อุตส่าห์เพิ่งพูดไปว่าเกมนี้มันออก ผมต้องดีแต่ อันนี้4ครั้งเลยครับครั้งที่5นะครับ โอ้ วิ่งไม่วิ่งไม่มีเพื่อนมาก็สคิปแล้วกันนะ โอเค5ครั้งแล้วนะนี่คือ150เพชรไปแล้วนะครับ150เพชรแรกไปแล้ว ลุงไม่ออกเลยหลังตู้ไม่มีหน้าตู้ไม่มา เฮ้ย เงียบจังวะ โอ้โหตบกระเด็นเลย แป๊บนะ เอ้ยเดี๋ยวนี้มันเกลือขนาดนี้เหรอ มันก็ อันนี้มันเจ็บจี๊ดเลยนะถ้าหากหาเพชรมาเองเนี่ยโอ้โหนี่ปาไป180เพชรแล้วครับSSR ครับหรือรุ้งอ่ะ0ตัว อัตราออกมันก็ปกติ 3% นะ คือแบบหลังตู้ไม่มาหน้าตู้ไม่มี โคตรโหดร้ายเลยเว้ย มา รุ้งมา อัลเบโด เชนเทียโคคิวทัสท่านไอ มาเลยมาสักตัวหนึ่งเปิดแล้วก็มา เงียบอีกแล้วมันดูเงียบสงบเงียบสงบ รุ้งนะรุ้ง รุ้งมา เปิดเลิกกลับมาให้มันรุ้ง SSR มาก่อนสักตัวมา รุ้ง ทองอลามอีกแล้ว ระเบิดกลางทางสคริปต์ เจ็บจี๊ดถ้าครบ300เพชรก็จะการันตี SSR 1 ตัวนะครับแต่มันโหดร้ายเกินไปนะการันตีเนี่ย เพราะระหว่างทางไม่มาเลย <laughs> มันโหดร้ายมากเลย โอ้กระเด็นอีกแล้วอ่อนแอเหลือเกินไอเวเลย ยืนขาแข็งๆหน่อยและช่วยตีกลับไปได้หน่อยนะ270เพชรแล้วครับโอ้โหโอ้โห เต็มปิดเลยเว้ย ขาแข็งๆแล้วตีกลับไป โอ้โหอ่อนแอเหลือเกิน โดนตบกระเด็น ไม่รู้ว่าคนที่เล่นเกมนี้อยู่นะตอนนี้มีใครที่ ไร้ SSR จน300เพชรมั่งไหมครับ เพราะตอนนี้ครับ300เพชรเลยครับ SSR ได้มาตูเดียวแน่นอนเพราะจากการันตีเนี่ย ตีกลับไปหน่อย อันนี้ ก็ยังดูไม่ได้มีความหวังเลย เพราะฉาก มันดูไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเดิมเลยแล้วก็ระเบิดกลางทาง ฟ้าอลามด้วยไม่ทองไม่รุ้งอันนี้ฟ้าด้วย โดนยิงไปดิ ตีกลับไหม ตูม เดคลิปแล้วก็การันตีได้หนึ่งตัวได้ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ยได้แก นึกว่าจะเป็นหน้าตู้สักตัวหนึ่งให้มันได้ชื่นใจ เป็นไอ้เจ้าเผ่านางฟ้า หมดไปแล้วครับ300เพชรแรก อยากจะร้องไห้ อะไรวะเนี่ย แม่ง สู้ตัว เจ็ดมาก มันจะมาไหม รู้สึกตอนนี้สิ้นหวังแล้ว มา อีก300เพชรอ่ะคือมันการันตีแต่ผมขอร้องอ่ะนะของมาก่อนการันตีเถอะแล้วมันการันตีแค่ตัวเดียวอ่ะคือมันไม่ต้อง4ตัวในตู้อ่ะในตู้มี4ตัวออกมาเถอะนะเฮ้ยอันนี้แน่นอนนี่ไงแน่นอนอันนี้คือแน่นอนครับรุ้งแน่นอน SSR แน่นอนและขอให้เป็นหน้าตู้ Overlord มา Overlord ท่านไอ รุ้งมา Overlord ตูมมาแล้วมารุ้ง2ตัว ตัวหนึ่งก็ยังดี โอ้ yes มาเลยครับตัวหน้าตู้ ตัวแรกครับเชนเดีย สคริปต์นะครับมาแล้วตัวแรก ไอ้โอ้โอ้ โคคิวทัชครับอีกตัวนึงครับ โอ้ ถัดไปก่อน2ตัวเลยเย้ถือว่าอันนี้โชคดีขอแคปภาพก่อนนะครับจะทำหน้าปก โอ้ ต้นงัดโคคิวทัชในอนิเมะมันล่างนี้ใช่ไหม แต่ในเกมพอมันอัพขึ้นเป็น UR ปุ๊บมันใส่เกราะทองเพิ่มขึ้นมา โอ้เท่ดีแฮะ แล้วก็แม่หนูแวมไพร์ UR เป็นไง แป๊บนึงนะอันนี้ UR นะอันนี้ SR อ๋อเสื้อต่างกัน แม่ <laughs> งเฮ้ยโคตรจะไม่ต่างกันเลยเสื้อ SSR เป็นสีแดง เสื้อ UR เป็นเอาเสื้อคลุมทับใหม่ทีเป็นสีเลือดหมู ก็โอเคต่างกัน นิดหนึ่ง <laughs> ดูได้ไม่ออกเหลือ2ตัวครับ อัลเบโดกับ ท่านไอ มา ท่านไอ อัลเบโด มารุ้งมา Overlord Overlord มา ท่านไอซูโอโกมา รุ้ง โอ้โหยืนซะยืดเลยนึกว่าจะมีวิ่งวงวิ่งวง skip แล้วกันนะ ถ้าหากไม่มีการได้ลุ้นเนี่ยผมขอ skip แล้วกันนะ เพราะรู้สึกมันฉากเดิมๆเดิมๆดูแล้วมันเซ็งจิตยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวก็โดนตบเดี๋ยวก็โดนตบ รุ้งมาวิ่งอันนี้มีสิทธิ์นี่ไงมามันต้องมาหน้าตู้ท่านไอ ตีกลับไป ฮันไอ รุ้งมา ดู ไอซื้ออุกร บุ้ม สองตัวรุ้ง หนึ่งมันครับหนึ่งตัว มา ตัวใหม่นาตุ นาตุ ฮันไอมาเลยมา Overlord ไอพวกนางฟ้า skip โอเคไม่โอเค <laughs> โอเคโอเค ตัวนอกเหนือจากพวกของOverlord ผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคเพราะ พวกเนี้ยมันก็สามารถเปิดจากกาชาอื่นๆได้ไงก็ เลยไม่โอเค <laughs> skip คือถ้าเปิดได้ซ้ำๆเนี่ยก็สามารถเอาเศษไปแลกซื้อได้นะแต่รู้สึกว่าต้องซ้ำกัน3ตัวมั้ง ถึงจะมีเศษไปแลกได้1ตัวนะแต่ตอนเนี้ยแค่ออกสักตัวเนี่ยมันยังยากเลย ตอนนี้หมดไปแล้วกี่เพชรเอ่ย480เพชรโอ้โหแม่งเยอะมาก เยอะมาก อีก2ตัวมารุ่ง ขอแค่อีก2ตัวนะ อีก2ตัวจบคลิปสวยๆ <laughs> ก่อนการันตีอีก3ครั้งอีก3ครั้งคือการันตี600เพชรครับนะรุ่งมารุ่งรุ่งรุ่งมา มึงช่วยมีแสงแวบแวบแวบหน่อยได้ไหม โอ้ยคือถ้าหากเรานับจริงๆนะแม่งเกลือหนักเลยนะ หนักมากอ่ะเปิดคือ600เพชรอ่ะ เปิดได้จริงๆอ่ะ3ตัว ขอเพิ่มนะ โอ้โหมันจะไม่มาจริงเหรอ โอ้อันนี้ไม่นับไม่นับ อ่ะ4ตัวแล้ว30เพชรสุดท้ายครับ มานะ สักตัวหนึ่งก่อนนะสักตัวหนึ่งก่อนนะขอร้องล่ะ โอ้โหเงียบเงียบสนิทเงียบมาก โดนตบกระเด็นดิ กระเด็นไปเลยเวน จบครับโอ้โห600เพชรนะครับ ผมเลือกท่านอาอยู่แล้วครับโอ้โหขาดโอ้โหเสียดายว่ะ อัลเบโดครับ โอ้โหไม่ต่อแล้ว รู้สึกเจ็บจี๊ดยังไงก็ไม่รู้นะครับ600เพชรได้มา3ตัว แล้วระหว่างทางเนี่ยคือแทบไม่ออกเลยนะถือว่า เกลือใช้ได้ดีมากๆเลย เกลือแบบรู้สึก จัดหนักจัดเต็มมากๆบางทีท่านไอก็ลืมกดดูเลยนะว่า ร่างของ UR ท่านไอเนี่ย มัน ใส่ชุดอะไร อันนี้คือร่างของ SSR นะครับผมเกลียดชุดมากๆเลยชุดเนี่ย มัน ดูเหมือน เป็นโครงกระดูกกิ๊กกี้ <laughs> โอเคนี่ไงพอเป็นร่างของ UR ก็จะเป็นร่างคลุมดำเนาะอันนี้โคตรเท่เลยมา ก็ประมาณนะครับกับเกมของ7บาปกับการร่วมมือของอนิเมะเรื่อง Overlord เนาะก็วันนี้600เพชรครับก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะ มันก็ได้แหละแต่ถามว่ามันรู้สึกว่าดีใจไหมผมคิดว่ามัน เสียเยอะไปหน่อยอะ <laughs> ยังไงครับถ้าคุณต้องการจะหา ID ดองเพชรเนาะร้านของคุณธเนศนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะกดไลค์กดแชร์กดตามเพิ่มกำลังใจให้ผมนะครับถึงนะสวัสดีครับ